สวัสดีครับวันนี้กลุ่มเพื่อนnamoเชียงใหม่นำชมวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดพระธาตุดอยคำนี้อยู่อำเภอแม่เหียนะครับ อยู่หลังเส้น สวนราชพฤกษ์ โลกอะครับผม ในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายฮะซึ่งเจ้าแม่จามเทวีได้สร้างไว้ ว่างเพื่อนมาแวะชมนะครับ มีลานชมวิวตัวเมืองเชียงใหม่ด้วย บรรยากาศดีทีเดียว มานมัสการพระธาตุดอยคำนะฮะวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ แล้วก็ เที่ยว สวนราชพฤกษ์ต่อ ครับ ห้องน้ำห้องท่าสะอาด บรรยากาศร้อนแช่น้ำ เงียบเงียบสงบดีนะฮะ แล้วก็จะมี อาคารของแม่จามเทวีเยอะมาก ท่านเป็นผู้สร้างวัดที่นี่ขึ้น วัดองค์ใหญ่ ครับ